ขอวิธีการเริ่มเข้าไปพบลูกค้าสำหรับตัวแทนใหม่ ซึ่งก่อนอื่นเลยพี่ขวัญอยากจะบอกงี้ค่ะว่าอย่าไปโฟกัสว่าเนี่ยวันนี้ฉันจะไปพบคนเนี้ยเพื่อที่จะไปขายประกัน แต่วันนี้พี่ขวัญอยากให้เราเนี่ยมาศึกษาในเรื่องของประโยชน์นะคะ แล้วก็คุณค่าของประกันให้ชัดเจนก่อน ว่าประกันเนี่ยมันดียังไง ประกันมีประโยชน์ยังไง และประกันเนี่ยสามารถไปช่วยอะไรใครได้บ้าง ถ้าน้องเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ขวัญอยากให้น้องเนี่ยนึกถึงคนที่เออเรารักหรือคนที่เพื่อนเราคนที่แบบเคยทำงานร่วมกันญาติต่างๆ หรือใครก็ได้เข้าไปพบเขาเนี่ยด้วยความรู้สึกที่แบบเออเราเพิ่งเรียนเรื่องการวางแผนการศึกษาบุตรใช่ไหมคะแล้วเราก็นึกถึงเพื่อนเราที่เขามีลูกอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากจะเอาเรื่องที่เราเรียนมามาแชร์ให้เขาฟังแล้วถ้าคุณไปด้วยอารมณ์โฟกัสขายเนี่ยเราจะตื่นเต้นแล้วเราก็จะคาดหวังถ้าตัวแทนใหม่อ่ะอยากให้ไปแบบสบายๆเลยไปแบบเอาความรู้ที่เรียนมาวันนี้มาแชร์เล่าด้วยแบบจากใจเราอะค่ะทำให้เขาก็รู้สึกเออดีกับเรารู้สึกไว้วางใจเรา ไม่ต้องคาดหวังที่จะต้องไปขายอย่างเดียวอย่าเพิ่งคิดอะไรเยอะลองใช้วิธีนี้กันก่อนนะคะ